อยากแหกคุกจัง อยู่คุกมาตั้งสิบปี ตำรวจก็หาว่าตำรวจโรคจิตหรือเปล่าวะเนี่ย ตำรวจก็หาว่าเราเป็นคนเอ่อขโมย นั่นแหละ เป็นคนขโมยเราเป็นอีกคนนึงดูไอ้โจรนั่นโล อ่าเฮ้ยฉันไม่อยากแหกคุกอ่ะนี่ไหมไม่เห็นมีตำรวจนะแหกคุก โอเค ไปเลย เปิด เปิดดิ โอ้โหหน้าทิ่มเลยนะเพื่อน ไป เอ๊ะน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 ะ เอ๊ะ เฮ้ย เราต้องกระโดดข้ามใช่ไหมเนี่ย ไป รันดื้อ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 กระโดดเอ็นแล้ว ทีนี้อ่าเดี๋ยวทีนี้ก็ได้ครับ ทุกคน แล้วก็ผมคิดว่านี่มันจะผ่านยังไงอะ อ่ะ นี่พอผมผ่านมาได้ ผมก็ลองลองผมมาตรงนี้ใช่ไหม เห็นมันมืด รู้สึกกลัว แล้วก็ปีศาจเนี้ยเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับ แล้วก็โดนมัน ตก แล้วระหว่างนั้นอะผมตกใจ มากเลย ทุกคนครับ แล้วก็ระหว่างนี้ผมเกือบจะผ่านได้แล้วผมก็มามาดูตรงนี้ มาเปิดอัดเสียง อ่ะ ฟังแบบมีเสียงไปเลยครับ
ผ่านไป
เนี่ยผมผมพูดไปตั้งนานเมื่อยปากมากแต่ ที่จริงอะนั่นแหละ เนี่ย ไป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 เลยฉันคือซูเปอร์แมนทุกคนเออ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โห เอามาพืชเอามาพัด เออ ตกเฉย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี่พลาดอีก ไม่น่าจะใช่คุกมากมั้งแล้วมั้ง ขนาดนี้ไม่น่าจะใช่คุกแล้ว อ๋อนี่เพื่อนเออดีละ เพื่อนอยู่นิ่งๆทำไมกลัว น่าจะมีตัวอะไรนะเพื่อนอยู่นิ่งๆ ว่าไหม เอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ What the fuck ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจใจเย็นๆ จะผ่านไหมเนี่ย เอาเพื่อนตายแล้วเหรอ วิธีแบบ แบบซุปเปอร์แมนเดี๋ยวใช้วิธีแบบซุปเปอร์แมนกัน แค่ก็หนึ่งปี จริงนะไม่ได้โกหกเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโครงกระดูกอย่านะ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  นะโครงกระดูก ฉันต้องมีเงินฉันอย่าอย่าอย่าก็อย่าก็อย่าเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าทีบที่โครงกระดูก อย่าทิพแล้วก็ตกลงไปเอ้ย ได้สักทีกว่าจะได้ ปีแล้วมึงกว่าจะได้
ไว้ปีนขึ้นไปบนไดเนี้ย
ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป อ๋ออ่ะเข้ายังไงอ่ะ อันนี้มีอะไร อ๋อเปิดประตูนี้ เอ๊ะ เอ้ย อยาก กระโดดลงไปสิครับจะรออะไร อาปิกสึกะ เปิดประตูอีกแล้ว เดี๋ยวสักที สักทีอะไร กดคลิกเหรอเขาบอกให้กดคลิกเหรอคลิกดูเขาดิ มีอะไรก็ไม่เห็นมีอะไร เนี่ยก็กดคลิกแล้ว นี่ไงอ๋ออันนี้อะไรเนี่ยถือได้ไหมพี่แก น่าจะถือไม่ได้มั้ง ก็ไปทางไหนอะ ไปทางไหนวะ ทางไหน อันนี้ออกไปได้ ไปไม่ได้อันนี้อะไร อ๋อให้ใส่หมวกเหรอ อ๋อหมวกมีไฟ เขาให้ค้นหา pickaxe เมื่อกี้เราเจอนะแล้วทำไมมัน เขาดู เอ๊ะ เมื่อกี้เราเจอ pickaxe จากคนนี้นะโอ๊ย หัวติด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนหัวติด reset ตัวเองก่อนหัวติด แป๊บนึงนะ ทุกคนครับ reset ตัวเองก่อนตัวติด เอ้ยหัวติด โอ้ย หัวติดแทบไม่ออก ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าหัวจะติด เขาไม่จะเป็นอะไรให้ค้นหา pickaxe มีเลย pickaxe ตรงไหน ไม่เห็นมี pickaxe เลย ไม่เห็นมีเลย ตรงเนี้ย คลิกได้ไหม ได้นะไม่มีอะไรเลย เปิดได้ไหม เนี่ยหัวทองกระโหลก อ่ะ แล้ว pickaxe อะ เมื่อกี้เราเจอแล้วเราไปกดคลิกแล้วทำไมไม่ได้อะ แล้วก็ตกว่า จะ ได้ไง อ๋อ pickaxe น่าจะอยู่ในมือแล้วเราไม่เห็นมั้ง ขุดเข้ามา ไปทางนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ไปนี่หว่า ขุด ขุด